ที่ใช้สวดภาวนาป้องกันภัยอันตรายทั้งปวงมีความศักดิ์สิทธิ์ยิ่งผู้ใดมีมารผจญกระทำการสิ่งใดก็ติดขัดประสบผลสำเร็จได้ชา้ามันสวดพระคถานี้จะชนะศัตรูชนะมารชนะผู้คิดร้ายโดยทั้งหมดใครคิดร้ายต่อเราจะพินาศสิ้นไป มันสวดภาวนาเป็นประจำจะเป็นมงคลกับชีวิตระลึกถึงองค์สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วสวดพระคาถาพระพุทธเจ้าชนะมารโดยพร้อมกันนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปัญจมาเรชินโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปกาเสติธร,รมมะจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัฒเชนะโหตุเมชยมังขลังปัญจมาเรชินโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิมุตตมังจะตุสัจจังปกาเสติธรัรมมะจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัตเชนะโหตุเมชยมังขลังปัญจามารเชนนัตโตสัมโพธิมุตตมังจะตุสัจจังปกาเสติธรัรมมะจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัตเชนะ โหตุเมยชยมังขลังปัญจมาเรชิโนนาทโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัตเชนะโหตุเมชยมังขลังปัญจมาเรชิโนนาทโถปัตโตสัมโพธิมุตตมังจะตุสัจจังปะกาเสติ ธรรมะจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัตเชนะโหตุเมชยมังขลังปัญจามาเรชินโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตะมังจะตุสัจจังปกาเสติธรรมะจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัตเชนะโหตุเมชยมังขลังปัญจามาเรชินโนนาโถ ปัตโตสัมโพธิมุตตมังจะตุสัจจังปกาเสติธรรมะจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัตเชนะโหตุเมชยมังขลังปัญจมารชตโตสัมโพธิมุตตมังจะตุสัจจังปกาเสติธรรมะจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัตเชนะ โหตุเมชยมังขลังปัญจามาเรชินโนนาโถปัตโตสัมโพธิมุตตมังจะตุสัจจังปะกาเสติธรรมะจักกังปวัตตยิเอเตนะสัจวัตเชนะโหตุเมชยมังขลัง